สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม EAFC ยี่สิบห้า เช่นเคยนะครับผม โดยวันนี้เราอยู่ในโหมด Ultimate Team นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดการ์ดนักเตะกันนะครับ หลังจากที่เล่นมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้วยังไม่ได้ลองเปิดการ์ดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า ตอนนี้การ์ดที่เรามีอยู่ก็ประมาณนี้นะครับผม มีค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปลุยกันที่ Gold Pack เลยดีกว่าครับ ลุย ได้มาเป็นแบ็คขวานะครับ อังกฤษพรีเมียร์ลีกของนิวคาสเซิลครับผม ได้เป็นคีแรนทิปเปีย stat อยู่ที่ แปดสิบสาม ครับผม ก็ด้านในมีคาลสันนะครับ แล้วก็คุสตาใครก็ไม่รู้นะครับ มีการ์ดนักเตะอยู่แค่ สาม ใบครับ นอกนั้นเป็นการ์ดอื่นๆ เดี๋ยวไปต่อกันที่ใบถัดไปนะครับ Gold Player Pack ได้มาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟของอังกฤษพรีเมียร์ลีกของแอสตันวิลล่านะครับ เป็นเอสรีคอนซ่านะครับผม stat อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ด้านในมีกันเทอร์นะครับ แล้วก็ใครมั่งก็ไม่รู้ครับแทบไม่รู้จักเลย <laughs> ไปถัดไปเป็นการ์ดขายได้นะครับ เป็น เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสามคูณสอง Gold Player Pack นะครับ ลุย ได้มาเป็นศูนย์หน้าฝรั่งเศสนะครับของลีกเอิง โอลิมปิกลียง ได้เป็นอเล็กซองลากาเซตนะครับ แปดสิบสอง แล้วก็อีกตัวเป็น ลุเทอร์ของไบรตันนะครับผม เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไปที่เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสามอีกหนึ่งใบนะครับ ได้มาเป็น ซี ดี เอ็ม อังกฤษอีกแล้ว ทีมอะไรวันนี้ ของอาแจ็ค เป็นเฮนเดอร์สันนะคะ ซี เอ เอ็ม ของเนเธอร์แลนด์ครับ บุนเดสลีกา อาเบไลซิก ได้เป็น ชาบี้ซิมอนนะครับ สแตทแปดสิบสาม ข้างในเป็นอันเดรของ น่าจะลิว ซี ดี เอ็ม ฝรั่งเศส กันโชซีเรีย เป็นโฟฟาน่านะครับ ทางด้านในมีอาดามาโตตาโอเร่ของฟูแลมนะครับ ไปต่อกันที่ Ultimate Loan Player Reward Pack นะ ได้เป็นเบลลอตติ ศูนย์หน้าของอิตาลีนะ ด้านในมีอองตวนคริสมันเป็นนักเตะยืมเจ็ดนัดนะครับผม เหลืออีกสี่ใบสุดท้ายนะครับ เป็นเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสามขายไม่ได้สองแพ็คนะครับ ไปที่ใบแรกก่อนดีกว่า น่าเป็นปีกขวาอาร์เจนตินาของลีกโปรตุเกส เป็นเบนฟิก้านะครับ น่าเป็นอังเกลดิมาเรีย เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสามใบสุดท้ายครับผมลุย เป็นแบ็กซ้ายโครเอเชียของพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยอสโก กวาดิโอนะครับ Loan Player Pack Pre-order นะครับแพ็คนี้ ได้เป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับ ตัวยืมสิบนัด อีกตัวมีเป็น มีให้เลือกห้าตัวนะครับ บอลมาติ อาโนซอน โฟเดน แล้วก็คริสมันนะครับ เอาเป็น บอลมาติแล้วกัน ก็แพ็คสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมเป็น แพ็ค Power Shot Evolution Slot อันนี้คืออะไรก็ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นได้สล็อตของ Evo เพิ่มนะครับ เปิดการ์ดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้นักเตะมาประมาณนี้นะครับ ได้ตัวยืมมาสามตัวนะครับ มีบอลมาติ จูด แล้วก็กิสมันนะครับ แล้วก็มีสแตทแปดสิบสาม มีซิมอน ทริปเปีย กวาดิโอ แล้วก็ดิมาเรียนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ